สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4/1 แล้วก็ 4/2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวันพุธที่ 25 สิงหาคมแล้วนะคะ เราเรียนกันมาเยอะแล้วนะ ตอนนี้ก็จะใกล้สอบปลายภาคเรียนที่ 1 แล้ว ตอนนี้นะคะเขตพื้นที่กำลังให้คุณครูออกข้อสอบแต่ละโรงเรียนนะคะจะใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูจะไม่รู้เลยว่าป.4 สอบเรื่องอะไรยังไงนะ ทีนี้เนื้อหาในเทอมหนึ่งมันก็ยังเยอะอยู่ ครูจะขอทวน กลับมาในเรื่องสิ่งมีชีวิต ให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ใบงานนี้นะคะเขาจะเน้นเกี่ยวกับ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งคุณครูสอนนักเรียนไปแล้ว นักเรียนยังพอจำได้ไหมคะ ใบงานนี้เขาบอกว่าให้ระบายสีเขียวถ้าเป็นพืชนะคะ สีเขียว แล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ระบายสีแดง ถ้าไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์ให้ระบายสีฟ้า ทีนี้คุณครูจะไม่ให้นักเรียนระบายแล้วค่ะครูจะให้นักเรียนเขียนในสมุดว่าสิ่งมีชีวิต ที่เป็นพืชมีอะไร สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์มีอะไร แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์มีอะไรในใบงานนี้นะลูก เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะ มาดูเดี๋ยวครูจะช่วย ให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น มาดูภาพแรก วัวนี่เป็นอะไรลูก เป็นสัตว์ หนูก็เขียนสัตว์ลงไป เห็นไหมคะ เป็นสัตว์ หนูก็ ไล่ไปเลย เห็ดเป็นอะไรลูก เห็ดสอนแล้วเป็นอะไรคะ ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์ ไม่ใช่ ทั้งพืช และสัตว์ เพราะฉะนั้น ทีนี้เอาง่ายๆกว่านี้ดีกว่านักเรียนจะ เดี๋ยวครูจะ ลงสีไปเลย นักเรียนจะได้ มันจะได้ ง่ายนะคะลงสีไปเลยนะ เอาใหม่นะลูกเอาที่เป็นพืชก่อน เอาสีเขียวก่อน เราหาพืชก่อน วัว เห็ด ไวรัส ตะบองเพชร อันไหนเป็นพืชคะ ตะบองเพชร เราก็ระบายสีเขียวไป เห็นไหมคะ จะง่ายกว่า ดอกไม้ทะเล ลาไก่ ไทรย้อย อันไหนเป็นพืชคะ ไทรย้อย ใช่ไหมลูก ระบายสีเขียว เฟิร์น ปะการัง กุหลาบ ผีเสื้อ อะไรเป็นพืชคะลูก เฟิร์นกับ กุหลาบเป็นพืช สีเขียวลงไป ตั๊กแตนแบคทีเรียฟองน้ำบัว อันไหนเป็นพืชคะ บัวเป็นพืชนะอันเดียว กล้วยหม้อข้าวหม้อแกงลิงกิ้งก่าสาหร่ายน้ำจืด อะไรเป็นพืชลูก มีกล้วยมีหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็มีสาหร่ายน้ำจืดนะ ต่อไปว่านกาบหอยหอยทากคุณนายตื่นสายปู เอาสิ่งที่เป็นพืชก่อนนะว่านกาบหอยกับคุณนายตื่นสาย เดี๋ยวเวลานักเรียนทำนักเรียนก็จดไปเลยค่ะ จดว่าไงนักเรียนก็คือกลุ่มที่เป็นพืช1มีอะไรบ้าง1ตะบองเพชร2ไทรย้อย1 2 3เฟิร์น4กุหลาบ5บัว6กล้วย7หม้อข้าวหม้อแกงลิง8สาหร่ายน้ำจืด9ว่านกาบหอยแล้วก็10คุณนายตื่นสายมี10ชื่อนะลูกนะที่เป็นพืช ต่อไปมาดูสัตว์ก่อนสัตว์เขาให้ใช้สีอะไรลูก ใช้สีแดงเปลี่ยนสี ก็เหลือวัวเห็ดไวรัสอะไรเป็นสัตว์คะลูก วัว1นะคะวัว ดอกไม้ทะเลลาไก่อะไรเป็นสัตว์คะลูก ดอกไม้ทะเลกับ ไก่ เป็น2เป็น3อันนี้เหลือปะการังกับผีเสื้ออะไรเป็นสัตว์คะ เป็นหมดเลยปะการังกับผีเสื้อ4 5ตั๊กแตนแบคทีเรียฟองน้ำอะไรเป็นสัตว์อีกลูก ตั๊กแตนกับฟองน้ำก็เป็น6เป็น7 7ชื่อแล้วนะคะ อันนี้เหลือกิ้งก่ากิ้งก่าก็เลยเป็นสัตว์เป็น ข้อที่8อันนี้เหลือหอยทากกับปู หอยทากเป็นสัตว์ ปูเป็นสัตว์ก็มี10ชื่อเหมือนกัน ทีนี้ที่เหลือน่าจะเป็นอะไรลูก น่าจะเป็น ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์ เขาให้ใช้สีฟ้าเปลี่ยนสีก่อนนะลูกเป็นสีฟ้าเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูว่าเรา จะเหลือ10เหมือนเขาไหม เห็ด ครูสอนแล้วนะจำได้ไหมไม่ใช่พืชและสัตว์ไวรัส ลา มีอะไรอีกคะทางนี้แบคทีเรีย ที่เหลือมีแค่นับนะลูกไม่ใช่พืชและสัตว์มี1มี2มี3มี4มี4ชื่อเองนะคะ ทำได้ไหมลูกนี่ครูช่วยทำไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูเขียนใส่สมุดนะเดี๋ยวครูจะส่งใบงานไปให้อีกรอบหนึ่งนักเรียนจะยังงงอยู่นะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะ ค่ะ มาดูใบงานที่2นะคะที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะเกี่ยวกับ ทบทวนนะคะเรื่องเดิมก็คือ หน้าที่หลักของใบไม้นะคะ คุณครูสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะนักเรียนยังจำได้อยู่ไหม เรามาทบทวนกันนะลูก ข้อที่1ใบมี2ประเภท นักเรียนตรงนี้ครูยังไม่ได้บอกนักเรียนนะใบมี2ประเภทก็คือ ใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ค่ะ ใบเลี้ยงเดี่ยว กับใบเลี้ยงคู่ นะคะ ทีนี้ใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไงใบเลี้ยงคู่เป็นยังไงนักเรียนมาดูนะใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตจากใบแล้วใบจะยาวๆนะ ใบยาวๆแล้วก็เส้นใบจะขนานกันเช่นต้นกล้วย เห็นไหมคะใบเขาจะ เป็นริ้วๆเลยฉีกออกมาเป็นเอามาห่อข้าวต้มก็คือใบจะขนานกันอันนี้คือเส้นใบขนาน แต่ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เส้นใบจะเป็นร่างแห เห็นไหมเช่นใบต้นโพเห็นไหมใบโพ อันนี้คือใบเลี้ยงคู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างใบเลี้ยงเดี่ยวอีก 2-3 ชนิดนะนอกจากต้นกล้วยแล้วก็ยังมี ต้นมะพร้าว มีต้นอะไรอีกคะนักเรียนไผ่ ต้นตาลอย่างเงี้ยค่ะใบยาวๆนะลูก ตะไคร้ นะคะ ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่อันนี้จะมีเยอะแยะมากมายเลย เช่น ที่มีรากแก้วขอให้ความรู้อีกนิดนึงนะใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันจะเป็นรากนะคะรากฝอยส่วนใบเลี้ยงคู่รากจะเป็นรากแก้ว ใบเลี้ยงคู่ยกตัวอย่างก็เช่นต้น ขนุน ทุเรียน เงาะ มังคุดละมุดเห็นไหมคะมะนาวต้นพริกอย่างเงี้ยค่ะต้นเขียวๆ จะเป็นใบเลี้ยงคู่เพราะว่า ให้สังเกตจากรากก็ได้นะคะรากใบเลี้ยงคู่จะเป็นรากแก้วลักษณะของรากแก้วเขาจะใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆแบบนี้นะ เอานักเรียนรู้แค่นี้ก่อนนะคะว่าถ้าเขาจำแนกพืช จากใบจะมี2ประเภทก็คือใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่นะคะใบเลี้ยงเดี่ยวก็สังเกตแค่ ถ้าเราเอาเมล็ดไปเพาะแล้วใบเลี้ยงก็จะเกิดออกมาเป็นใบแรกอย่างแรกถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีใบแค่ใบเดียวถ้าใบเลี้ยงคู่ใบเขาจะออกมา2ใบเช่น ต้นถั่วเขียว นะคะก็คือต้นถั่วงอกที่เรากินเนี่ยค่ะนักเรียนสังเกตนะนักเรียนสังเกตถั่วงอกนะคะมันจะมี2ใบคู่กัน นะคะประมาณนี้นะลูก แล้วถ้าสังเกตราก ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวรากจะเป็นรากฝอยค่ะรากฝอยก็คือมันจะไม่ยึดเกาะ แน่น เราจะถอนขึ้นมาง่ายเลย แต่ถ้าใบเลี้ยงคู่จะเป็นรากแก้วจะยาวใหญ่ยาวลึกนะคะ ประมาณนี้นะลูก เอาทีนี้มาดูหน้าที่และประโยชน์ของใบไม้กันบ้าง เอาหน้าที่เป็นยังไงหน้าที่ 1สร้างอะไรคะลูก สร้างอาหาร หรือสังเคราะห์ด้วยแสง 2 สอนไปแล้วจำได้ไหมคะ หายใจ 3 คายน้ำ ตรงนี้ คำว่าประโยชน์ก็คือถ้าเขาสร้างอาหารนี่เขาก็จะให้อะไรกับมนุษย์คะ หลักๆเลยเขาก็ให้ O2 ก็คือออกซิเจน ถ้าหายใจก็เป็นการแลกเปลี่ยนแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจน ถ้าคายน้ำก็ จะได้ประโยชน์จากอะไรคะ จากตัวเขาก็คือ ระบายอะไรคะ ระบายความร้อน นะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยค่ะ คือต้นไม้เขาก็จะร้อน เขาก็จะมีการคายน้ำนะคะ ประมาณนี้นะลูก ทีนี้มาดูข้อที่3 เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงบทความให้ถูกต้องสมบูรณ์ เขาให้มานะคะ6อย่าง คือสังเคราะห์ด้วยแสง แก๊สออกซิเจน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สารละลายไอโอดีน น้ำตาล แล้วก็แป้ง ทีนี้นะคะครู ขอสูตรทางเคมีของแก๊สออกซิเจนหน่อยค่ะ ก็คือ O ห้อย2 ก๊าซ หรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ CO ห้อย2น้ำตาลตัวนี้คือน้ำตาลกลูโคส C6H12O6 นะ ทีนี้ นักเรียนมาดูเลย ใบพืชทำหน้าที่สร้างอาหารโดยการ เอาไหนมาตอบคะลูก โดยการสังเคราะห์ด้วยแสง ในการใช้คำเดิมก่อนลูก ในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช พืชจะใช้แสงและ ใช้แสงกับอะไรลูก ในนี้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้ามาทางปากใบ น้ำที่ลำเลียงผ่านมาทางลำต้น และสารสีเขียวในใบพืช อาหารที่พืชสร้างขึ้นจากการสังเคราะห์แสงคือ ครูบอกแล้วครูสอนแล้วคืออะไรคะ คือน้ำตาล นะ ส่วนแรกเลยคือน้ำตาล ก็จะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชเอาไปเลี้ยงก่อนนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของแป้ง นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดนะคะ อยู่ในรูปของแป้ง สะสมไว้ที่ใบ ซึ่งสามารถทดสอบแป้งในใบพืชได้โดยใช้ สารละลายอะไรคะ สารละลายไอโอดีนแล้วก็เอามาใส่นะคะ นอกจากอาหารแล้วการสังเคราะห์แสงของพืช ยังได้อะไรคะ นอกจากอาหารแล้วการสังเคราะห์แสงของพืช เขาก็ยังให้อะไรคะที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นก็คือให้ แก๊สอะไรคะออกซิเจนก็เอามาเติมตรงนี้ แค่นี้เองนะคะนักเรียน ครูได้ทบทวนแล้วนะนักเรียนหน้าที่หลักของใบไม้เราประมาณนี้นะลูกเดี๋ยวคุณครูจะ ถ่ายใบงานเปล่าไปให้แล้วให้นักเรียนจดใส่สมุดนะคะทำใส่สมุดได้เลยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะมีใบงานอยู่2ใบนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน